ปัดแรง ตอนนี้ลมหยุดแหละ กี่ลมแรงตายเลยถ่ายไม่ทัน นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศในเมือง Tromsø นอร์เวย์ทางเหนือ บ้านย่าดาวเองเด้อจ้ะ ทะเลสงบนิ่ง แต่บนบกลมกรรโชกเป็นบางครั้งคราว นี่ฝั่งเป็นเกาะทุมสตาน แต่เมืองย่าดาวอยู่นี่คือเกาะ Tromsø นี่บรรยากาศมาอัปเดตให้ดู พี่น้องหลายคนถามมาก็ไม่รู้ให้คิดเล่าไงเนาะ เลยถ่ายคลิปให้ดูเอาเถอะ ว่าแม่คิดถึงเมืองไทยนี่ มาถามย่าดาว คิดถึงเด้อจ้ะ เมืองไทยก็คิดถึง แต่ก็ไปไม่ได้ ถ้าไปก็ต้องไปอยู่รวมกับพ่อ คือพ่อ ซึ่งไม่ใช่ว่ารังเกียจพ่อ แต่อยากไปหาพ่ออยู่ แต่ไปไม่ได้ คือพ่อป่วยติดเตียง แล้วอีกอย่างคือคุณปู่แฟนย่าดาวน่ะก็อยู่นิ่งไม่เป็น ไปเมืองไทยนี่ก็ยิ่งขับ ปั่นแต่จักรยานเที่ยว ไปออกกำลังกายแก ไปกินต่างอำเภอ เลยจะทำให้พ่อย่าดาวจะติดเชื้อได้ เพราะว่าโควิดเนาะจ้ะ ประมาณนี้ นี่ต้นพริก ต้นพริกจ้ะ งามแค่นี้ รอจะออกแดดแหละ รอจะออกไปสู่โลกภายนอกแหละ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันนั่นจริงๆ ก็ว่าจะออกไปตั้งนู่นจ้ะ จะออกไปตั้งข้างนอกนี่ ไปอาบแดดอาบนู่นจ้ะ แต่ตอนนี้คือว่าเดี๋ยวก็บรรยากาศอากาศมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย ยังไม่กล้าออกไป รออีกร้อนแน่ๆ ก่อน อุณหภูมิก็สูงเวิ้นอยู่ตรงนั้น ขึ้นสูงร้อนจัด แต่ว่าก็ไปดูเนาะ ให้พาดูจ้ะ อุณหภูมิอะไร ภายนอก นี่ขึ้นอุณหภูมิจ้ะ สูงปี๊ดเลย นี่จ้ะ เสียงลมเริ่มมาอีกแล้ว ลมมาแล้วจ้ะ ลมมาก็เย็นดีดอก แต่พอหมดลมก็ร้อน นี่บรรยากาศตอนนี้เด้อจ้ะพี่น้อง บ้านย่าดาวเองเลยจ้ะ ย่าดาวอยู่ในเกาะ Tromsø นู่นเรือประมงคันน้อย ในท้องทะเลพี่น้องเห็นไหม เรือออก ว่าเรือประมงนั่นแหละ เรือประมงน้อยจ้ะ นี่ก็ว่าแฟนของเพื่อนก็มีเรือ ก็ชวนออกไปตกปลา แต่ย่าดาวกลัวไม่กล้าไป ดูจะไปไม่ค่อยดูก่อน นกนางนวลก็ออกไข่ปีนี้ไม่ค่อยมากดอก เพื่อนบ้านก็เป็นคนจีนนะ ลูกสะใภ้เพื่อนบ้าน นี่จะฝั่งทางนู้น นี่ฝั่งทางไอ้มหาลัย ฝั่งทางโรงพยาบาลจ้ะ ที่เราเห็นกับขาวนู้นเป็นขี้กะเลหิมะ ก็คือป่าเห็ดย่าดาวจ้ะ เป็นอีกเกาะหนึ่งเท่านั้น เป็นอีกเกาะหนึ่ง เกาะย่าดาวอยู่นี่เกาะ Tromsø นี่ แล้วก็นั่งรถไปก็ลอด ถ้ำไป ลอดถ้ำไปก็ไปขึ้นไปเกาะที่เห็นขาวๆ นู่น เลาะตีนเขานะมีแต่ป่าเห็ด ข้างบนก็เป็นหิมะ มันไม่มีเห็ดดอก ที่เขียวๆ นี่ป่าเห็ดทั้งนั้นแหละจ้ะ ป่าเห็ดย่าดาวคนที่เราเห็นนู่น ป่าเห็ดย่าดาวทั้งนั้นแหละ พากันไปหาคนไทยคนฝรั่ง ตอนนี้ต้นหอมป่าก็ขึ้นแล้วพี่น้อง วันนี้ว่าจะไปเก็บ พี่น้องค่อยตามดูคลิปด้วยจ้ะ ถ้าไปเก็บวันนี้ก็วันหลังก็ตัดต่อให้ดูได้ แล้วย่าจะพาไปเก็บ พี่น้องไปเก็บก็คอยติดตามย่าดาวไว้จ้ะ นี่บรรยากาศ นกเริ่มออก เริ่มเสียงเกี้ยว ได้ยินเสียงไหม นกนางนวลจ้ะ บินจากไปละ เสียงเด็กน้อย เสียงนกนางนวล แต่ปีนี้รู้สึกไม่ค่อยมาก เพราะว่ามันหิมะตกนาน นางนวลก็เลยไม่ค่อยมาก ซูมให้ดูเขานะจ๊ะเนาะ ซูมให้ดูเขา เขาลูกมันคือเหมือนเก้าอี้ราชินีเลยจ้ะ ไอ้ก่อนก็นักท่องเที่ยวก็ชอบปีนเขาขึ้นไป ปีนรถก็มีกระเช้าขึ้นไปนู่นจ้ะ ต้นไม้บัง ปีใหม่ก็เขาก็จุดพลุตรงนั้นแหละ แต่ย่าดาวก็จะไม่ค่อยเห็นดอก อ้าว โมสะทำไมมันเริ่มระเบิด โอ้ โมสะไม่เก็บพูดผิดโทษจ้ะ นกนางนวล เรียกแต่ภาษาเขาหลง พูดไทยก็ได้ นอตไม่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย คือกระแดะนี่แหละ ไม่ค่อยได้ติดต่อใคร อยู่แต่บ้านหลาย นี่จ้ะ ดูฝั่งตรงนี้ที่มันเป็นยังไง โอ้ย แดดส่อง ไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยจ้ะ ย่าดาวเป็นภูมิแพ้ไม่เห็นหน้าดอกจ้ะ นี่ฝั่งทางนี้ ปีนี้ดอกยาโก้ก็ไม่มาก เพราะมันช้าไป ป่าดอกไม้ย่าดาว ตรงนี้สวนดอกไม้ ปกติดอกไม้ก็จะขึ้นเต็มเลย นี่ไม่มีเลยนี่ อากาศไม่ดี ตึกก็สูงเวินเหมือนเดิมนี่ รถเมล์ก็จอดอยู่ตรงนั้นจ้ะ ป้ายรถเมล์ พระอาทิตย์ร้อนไม่ร้อนพี่น้องจ้ะ ร้อนก็ร้อนจัดอยู่กับเมืองไทยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ได้ร้อน เพราะว่ามันใกล้ดวงตะวันก็อยู่เมืองไทยเราเนาะ หนาวก็หนาวจัด ถึงกี่ร้อนอย่างนี้ได้ก็วูบร้อนวูบหนาวเด้อจ้ะ ไม่ใช่ร้อนอย่างเดียว หุยพัดเข้ามาเหมือนบ้านเราที่ว่าอากาศเย็นแล้วหุยร้อนฮุบไป เรานั่งในร่มไม้น่ะ เวลาหุยฮุบเข้ามาก็ไอร้อนเข้ามาวาบอย่างนั้นแหละ ทีนี้กันว่าร้อนๆ พอมันก็หุยวูบเข้ามาหนาว เป็นเยือก ให้ดูอีกครั้งนะจ๊ะ ตึกสูงๆ นี่ก็เป็นตึกโรงแรมของโรงพยาบาลจ้ะ หมู่นั่น ก่อนจะถึงตึกหรือทางเดินที่ย่าดาวเวลาไปหาหมอโรงพยาบาล ย่าดาวเดินไปนั่นก็เป็นมหาลัยจ้ะ ตึกสีส้มๆ นั่นก็บ่อนที่สุดเกาะที่ย่าดาวอยู่ เกาะ Tromsø นี่มันเกาะน้อยๆ ยิ่งกว่าเกาะสมุยอีกจ้ะพี่น้อง คลิปก่อนๆ ของปีที่แล้วย่าดาวก็บรรยายให้ไว้ให้ฟังพี่น้อง ถ้าไหนเคยดูก็จะรู้จ้ะ ที่ฝั่งไปนู่นก็อีกเกาะหนึ่ง เราไปทางโน้น ฝั่งนู้นก็เกาะแผ่นดินใหญ่จ้ะ ฝั่งบ้านเพื่อนย่าดาวอยู่ แล้วอีกเกาะทางหลังบ้านย่าดาวอยู่ข้ามทางสนามบินไปนั่นก็อีกเกาะหนึ่งแล้วข้ามไปอีกเกาะน้อยๆเกาะสมเมย แล้วเกาะมันกระจอกหมอกแมกอยู่นอร์เวย์ทางเหนือ เกาะ บอกกันเนาะจ้ะเกาะที่ย่าดาวอยู่นี่น้อยกว่ายังเกาะสมุยอีกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลืมบอกไป นี่จ้ะ อากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็เห็นไหมถนนหนทางก็แห้งที่นี่ลมปลิวเข้ามาก็นั่น ก็ปนกับบ้านย่าดาวเอาย่าดาวก็ผื่นคันอีก นี่ไปเก็บผักก่อนหอมมันนี่ก็จะเป็นไงลูกเดี๋ยววันหลังก็ไปเก็บหอมวันนี้ไปเก็บหอมก่อนจ้ะลองไปดูต้นหอม เพื่อนจะเอามาให้แต่ย่าดาวไม่ชอบย่าดาวชอบไปเก็บเองทำคลิปให้พี่น้องดูได้เนาะจ้ะ แล้วก็วันหลังก็ว่าจะไปดูไอ้ ยอดผักกูดอีกมันเฒ่าหมดยัง ปีนี้อะไรก็ขึ้นไม่สม่ำเสมอดอกจ้ะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหิมะมันตกนาน นะต้นเดือนพฤษภาก็ยังตกเนาะ ก็เพิ่งมา แล้งนี่แหละจ้ะเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หิมะ พอทุกที่ก็ฝนมาหิมะมาหิมะมาฝนมามันก็จะละลายแต่ปีนี้ ฝนเอาหิมะไม่อยู่จ้ะ ทุกปีนี่ หิมะแพ้ฝนเพราะว่าหิมะตกสำไหนได้เพราะฝนชะมามันก็หายแต่ปีนี้บ่ เรือวิ่งเรือน้อยหาปลากันเนาะเนี่ย พี่น้องเห็นไหมจ๊ะเรือน้อยๆวิ่ง ได้เห็นไหม จ้ะ เรือลำน้อยเรือประมงเขาก็แหละ ไปเร็ว ของเพื่อนก็จะแฟนเพื่อนก็จะมีเรือก็ทำนี่ละมั้งค่ะ อย่าทางตะคนเมาเรืออีก บรรยากาศ เสียงเด็กน้อยเริ่มออกมาเล่นข้างนอก และ ครูเริ่มปล่อยแล้ว ตอนนี้ก็เวลาจะบ่าย 1แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฤดูเก็บผักไม้ผักผลไม้ผักป่าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องขึ้นเองตามธรรมชาติ ตรงนู้นก็มีต้นหอมป่าตรงนู้นเกาะนู้น อยากเคยไปเก็บอยู่ไปกับเพื่อนกับคนปู่พาไป ปีนี้จะไปเก็บฝั่งเลือกข้ามไปทางสะพานสนามบินไปเกาะพยายาม ไอ้ที่ว่าอะไรเงี้ย พูดลืมจ่อยเลยลืมจ่อยพี่น้องอย่างงี้เดี๋ยวคนเฒ่าพูดอันนึงก็ลืมปกติหน้านี่ก็ได้ซื้อไข่นกนางนวลกินแล้วจ้ะปีนี้ไม่ได้กินจักทีเลย จักมีนะเดี๋ยว ชวนคุณปู่แวะไปร้านค้าดูอยู่ ไม่ถึงนกนางนวลมากเราก็ไม่เก็บเองด้วยจ้ะ เพราะมันร้องเสียงดังเวลาเอาไข่มันเวลาไปเก็บหอมเก็บอะไรน่ะไม่เอาเคยเอาที่เดียวตักอยู่จนเป็นมาเป็นสิบๆปีนี่ จะซื้อกินเอาจ้ะปีนึงก็ได้กินกันครั้งหนึ่งไข่มันใหญ่เท่าไข่ห่านนั่นแหละ ไข่นกนางนวล แต่รำคาญตอนเสียงเขาร้องเนี่ยโอ้ยร้องเสียงดังเสียง นั่นน่ะรำคาญจ้ะ เสียงก็มันดัง บรรยากาศดีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็คือหน้าพระอาทิตย์เที่ยงคืน จะพูดว่าหน้านี้ก็คือหน้าพระอาทิตย์เที่ยงคืนพี่น้อง ไม่มืดไม่ค่ำจ้ะ ตั้งตะวันตกดินก็ประมาณเที่ยงคืนนี่ตกป๊อกหนึ่งประมาณอย่างมากนานก็ 20 นาที 30 นาทีเท่านั้นจ้ะ แล้วก็ขึ้นคือเก่า เพราะมันเป็นหน้าพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้ว นี่แหละจ้ะเมืองไอ้พระอาทิตย์เที่ยงคืนคือ นอร์เวย์นะจ๊ะ โดยเฉพาะย่าดาวอยู่ทางเหนือ หน้าหนาวก็ได้เห็นไอ้แสงเหนือขึ้น Nordlys ภาษา norsk เขาเรียก เรียกออกเสียงไม่ถูกด้วยจ้ะ <laughs> หน้าร้อน อันนี้ก็พระอาทิตย์เที่ยงคืนก็ได้เก็บผัก อีกสักหน่อยเดือนสิงหาก็ได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย คอยมาตามกดไลค์กดติดตามย่าดาวไว้เด้อ เดี๋ยวก็จะพาเก็บเห็ดแต่เดือนสิงหานี่ แต่ปีนี้ไม่รู้จะได้เก็บต้นเดือนหรือปลายเดือนแค่นั้นนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามและเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ย่าดาวจ้า เดี๋ยวย่าดาวหายเป็นภูมิแพ้หายหน้าหายผื่นหายคันก่อน เดี๋ยวจะให้เห็นหน้าดักจ้า ตอนนี้ก็แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โอเคจ้า สวัสดีจ้า